วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเขียนเส้นใน Power Point ให้ให้ตรงโดยใช้คำสั่ง Ruler โอเคเราเปิด Power Point ขึ้นมาแล้ว แล้วก็คลิกมาตรงนี้ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับนี่นะครับ จะทำโลโก้ไว้ก่อนจะได้รู้ว่าเป็นของผม เราก็มาที่คำสั่ง draw ลองเขียนเลยเห็นไหมครับ ถ้าเราลากด้วยมือเนี่ย ผมเขียนสี่เหลี่ยมให้ดูเนี่ย นะ เขียนยังไงมันก็ไม่ตรงอ่ะ เห็นไหมครับ เขียนยังไงมันก็ไม่ตรง เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้คำสั่ง Ruler เข้ามาช่วยก็คือไม้บรรทัดนะเราคลิกที่ไม้บรรทัดเลยเนี่ยไม้บรรทัดจะขึ้นมาแล้ว อลองขีดดู เห็นไหมครับ เส้นเขาจะตรง เส้นเส้นเขาจะตรง เราเราไม่เอาเราก็ลบออกเลยง่ายๆ ผมจะมาสอนวิธีการ เขียนสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมด้วยด้วยไม้บรรทัด อันนี้การปรับองศาของไม้บรรทัดเนี่ย ให้ใช้ นิ้วสกรอ ที่เมาส์นะ มันจะมีลูกกลิ้งอยู่ตรงเมาส์เนี่ยเราก็สกรอ เข้าหาตัวกับสกรอออกจากตัวเนี่ยมันก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขึ้นหมุนลงให้ นะครับอ่ะได้เก้าสิบองศาแล้ว ผมจะ เขียนสี่เหลี่ยม โอ้ยเดี๋ยวนะ มือมันไม่นิ่งเมื่อกี้ เอาใหม่ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเซนนะครับ มาเขียน เส้นนอนกัน นี่ฮะศูนย์องศาเรียบร้อยแล้ว เขียนเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหม หกเซนเท่ากัน เก้าสิบ เห็นไหมครับ จะได้สี่เหลี่ยมเส้นตรง เป๊ะ ผมจะสอนวิธีเขียนสามเหลี่ยม ก็กลับไปก่อน ศูนย์องศา จะลองเขียนสามเหลี่ยมที่มีฐานเท่ากับสิบเซน หนึ่ง สอง ต้องฝึกนะครับ นิ้วผมก็ยังไม่นิ่งเหมือนกัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะลองเขียน สามเหลี่ยม สิบห้าองศา เอาสี่สิบห้าก็ได้ เอาสี่สิบห้าองศาก่อนก็ได้ สามเหลี่ยมด้านเท่า เขียนเลย โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้ไอ้เส้นที่ไม่เอาเราก็มาลบออก คือลบเราต้องเลือกดินสอ เอ้ย ยางลบให้ถูกนะ ต้องเลือกตัว small eraser เนี่ย มันถึงจะ ลบ ใช่ไหม คือต้องเลือกตัวนี้นะครับ มันถึงจะค่อยๆลบให้เรา ถ้าเราเอาก้อนใหญ่เนี่ย มันจะลบ ทั้งเส้นเลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้าผมมีทริคใหม่ๆสำหรับ Power Point ผมก็จะพยายามมาลงไว้ให้ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เอาเท่า